สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับรถกระบะยกสูงแคปนะครับ ว่าราคาแต่ละยี่ห้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะเอาแบรนด์ชั้นนำนะครับของประเทศไทยเลยนะครับ มาดูว่าแต่ละรุ่นนะครับ มันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นจากคันแรกนะครับก็เป็นแบรนด์โตโยต้านะครับขออนุญาตเริ่มต้นจาก Rocco เลยแล้วกันนะครับไอตัว Rocco เนี่ยก็เป็นตัวน่าจะเป็นตัวสูงสุดนะครับของตัวแคปนะฮะราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับถือว่ามีของแต่งของอะไรมาให้เพียบเลยนะครับ ตัว Rocco เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณนี้ผมว่ากำลังน่าเล่นนะราคาก็ไม่ถึง 900,000 แต่ว่าของแต่งนี่เพียบเลยนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง 2.4 นะครับเครื่องเป็นเครื่อง 2.4 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวยกสูงนะครับ ตัวยกสูงธรรมดาเนี่ยของทาง Toyota นะครับเป็น Prerunner ก็จะอยู่ที่ราคา 679,000 บาทนะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้ คือราคาของ Toyota เนี่ยไม่ค่อยแพงอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยแพงอยู่แล้ว แล้วซื้อไปเนี่ยราคาก็ถือว่ารักษาราคาตลาดได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ ตอนที่ราคาเป็นมือ 2 ก็ราคาสูงมากนะครับ ราคาแข็งมาก อันนี้มาดูภายในของตัว Rocco นะครับตัว Rocco ก็ภายในค่อนข้างจะสวยมากๆนะครับมีของแต่งของนั่นของนี่ให้เยอะเลยนะครับสีข้างในก็เป็นสีดำเรียกว่าดำสนิทเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวรุ่นสูงๆนะฮะรุ่นสูงๆของทางโตโยต้านะครับถ้าเป็นตัว Rocco เป็นแคปนะครับยกสูงนะครับ เครื่องของตัว Rocco ก็เป็น 2.4 นะครับเป็นเครื่อง 2.4 ก็ถือว่าไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ อยู่ที่เกณฑ์กำลังน่าใช้นะครับ เครื่องก็ถือว่าแรงม้าใส่มาให้เยอะนะครับ CC ก็ไม่เยอะเกินไปนะฮะสามารถจะขับให้มันพุ่งให้มันทะยานได้เต็มที่นะครับ ต่อมาก็มาดูแบรนด์ Mitsubishi นะครับไอตัว Mitsubishi All New Triton ปี 2019 นะครับ ตัวยกสูงแคปก็เริ่มต้นอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างจะน่าเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่าTriton เนี่ยเป็นตัวที่ออกใหม่มากๆนะครับ แล้วก็ดูรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ย การดีไซน์เนี่ยผมว่าโอ้โหล้ำสมัยสุดๆนะครับ หน้าตาเนี่ยผมว่าออกแนวยานอวกาศได้เลยนะ เหมือนขี่ยานอวกาศนะครับ แต่ว่าแบรนด์ Mitsubishi เนี่ยอยู่กับประเทศไทยมานานมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเรื่องความแรงเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานสูงเลยนะครับ มาดูภายในของ All New Triton นะครับก็ออกแบบใหม่เลยนะครับ ภายในเป็นสีดำตัดสีเงินนะครับ แล้วก็มี branding เป็นสีโครเมียมนะครับ การออกแบบอย่างเงี้ยผมว่าแหมมันสวยนะ ทั้งข้างนอกข้างในเลยเนี่ย ตอนนี้ Mitsubishi ผมว่าดูดีค่อนข้างจะดูดีแบบสุดๆเลยนะครับ น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ดูตัวเครื่องตัวเครื่องก็เป็นเครื่อง 2.4 MIVEC นะครับ ตัวเครื่องเนี่ย Mitsubishi เนี่ยพูดถึงว่ามันแหมความแรงนี่ไม่หายห่วงเลยนะครับ ขับรถมิซูเนี่ยต้องคิดถึงความแรงไว้ก่อนนะครับเครื่อง 2.4 เนี่ยก็ไม่ถึงกับใหญ่นะครับ ไม่ถึงกับใหญ่ แต่ว่าแรงม้าที่ใส่มาเนี่ยถ้าเป็นตัวสูงสุดเลยนะ อยู่ที่ 180 แรงม้าเลยนะครับ แรงมากนะครับ ต่อมาก็เป็นแบรนด์นิสสันนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะไอตัวที่ไปถ่ายมาเนี่ยมันคือตัวสูงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าตัวมันค่อนข้างจะสูงมากๆนะครับราคาตัวที่ถ่ายเนี่ยอยู่ที่ 600,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับก็เป็นแบรนด์นิสสันนะครับแต่ว่าก็ ยังถ่ายได้อยู่ประมาณนี้ยังหาตัวดีๆสวยๆถ่ายไม่ได้นะครับก็ยังไม่แน่ใจว่ามันมีตัวเตี้ยยกสูงไหมหรือว่าตัวข้อมูลต่างๆเดี๋ยวผมจะค่อยๆหามาอัปเดตนะฮะสำหรับ ตัวรถของนิสสันนะครับตอนนี้กำลังหาช่องทางที่จะไปถ่ายรถรุ่นนี้อยู่นะครับผม ยี่ห้อต่อมานะครับก็จะเป็นคนละแนวกับนิสสันเลยนะครับก็คือแบรนด์ฟอร์ดนะครับอันนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหเขาท้าให้ถ่ายเลยนะครับท้าให้ถ่ายเลยเพราะว่า ทางด้าน ในโชว์รูมเนี่ยบอกว่าพี่เอารถแรปเตอร์ไปขับยกล้อไหมนะฮะ <laughs> ผมตกใจเลยนะครับคือผมคิดว่านะทางด้านฟอร์ดเนี่ยน่าจะมั่นใจกับสินค้าของเขามากๆนะเพราะว่าถึงกับขั้นท้าเราเลยนะท้าว่าพี่เอารถฟอร์ดไปยกล้อลง YouTube อะไรพวกนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมั่นใจในตัว Ford Raptor น่าดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับ Ford Ranger นะครับ
ก็เริ่มจากตัว
ราคาเบาที่สุดนะครับเบาที่สุดก็อยู่ที่ 650,000 นะครับ 659,000 บาทสำหรับตัวยกสูงที่เรียกว่าธรรมดานะครับที่เรียกว่าธรรมดารุ่น XL นะครับ พูดถึงว่าราคาประมาณนี้ก็น่าจะเบาที่สุดนะครับในบรรดา รถแคปยกสูงนะฮะทุกยี่ห้อน่าจะตัวนี้น่าจะเบากว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นตัวรองท็อปนะครับตัวรองท็อปก็อยู่ที่ประมาณราคา 699,000 บาทนะครับไอตัวนี้ก็จะมีออปชั่นดีขึ้นมาจากตัวที่แล้วนะครับตัวที่แล้ว แต่ก็มีเสียงกระซิบมานะครับว่าเร็วๆนี้น่าจะมีตัว4ประตูสำหรับตัวที่เป็นราคาเบาๆนะครับตัว4ประตูยกสูงนะฮะมีแอบกระซิบมานะครับ แล้วก็เป็นตัวยกสูงแคปนะครับเป็นตัวท็อปของเขานะครับตัวท็อปก็อยู่ที่ 789,000 บาทสำหรับเกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ 749,000 บาทนะเป็นรุ่น XLT นะครับตัวท็อปแต่ว่าตัวของ Ford เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่นสูงกว่านี้คือรุ่น Limited นะครับตัวนั้นจะเป็นรุ่น 4x4 นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 889,000 บาทนะครับ มาดูภายในของตัว Ford นะครับ Ford เปิดดู 2 ตัวนะครับก็คือตัวที่เป็นตัวธรรมดานะครับตัวที่เป็นตัวล่างสุดของเขานะครับเขาบอกไม่มีอะไรพี่ตัวนี้ข้างภายในก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแต่ปุ่มกดเพียบเลยผมคิดว่ามันก็น่าจะมีอะไรนะครับเพราะราคา 650,000 แล้วเนี่ย มันมาสภาพนี้ผมก็ว่ามันคุ้มอยู่นะครับน่าจะคุ้มน่าดูนะครับ มาดูตัวภายในของตัวท็อปนะครับภายในของตัวท็อปก็ตกแต่งหรูหรานะครับตกแต่งหรูหราขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะใส่ออปชั่นใส่ นู่นใส่นี่เข้ามาเยอะนะครับสำหรับตัวท็อปนะแต่ว่ามันอีกตัวหนึ่งตัว limited ไม่อยู่เนาะไม่งั้นจะได้ถ่ายมาคู่กันนะครับจะได้ถ่ายมาคู่กัน ตัวเครื่องของ Ford Ranger นะครับทั้ง 3 รุ่นนะฮะทั้ง 3 รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นต่ำรุ่นกลางรุ่นสูงนะครับใช้เครื่องเดียวกันก็คือเครื่อง 2.2 นะครับไอตัว 2.2 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ว่าแรงม้าใส่มาให้อยู่ที่160แรงม้าก็ถือว่าแรงน่าดูเหมือนกันนะครับ ก็มาดูแบรนด์ Mazda นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mazda BT50 Pro นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 688,000 บาทนะครับ ไอตัว Mazda BT50 Pro เนี่ยถ้าเป็นตัวยกสูงก็จะเรียกว่า High Racer นะครับ ตัวแบรนด์ Mazda เนี่ย ก็ดูหน้าตาทั้งรถเก๋งทั้งรถกระบะนะครับ ก็จะออกแนวคล้ายๆรถสปอร์ตสักนิดนึงนะครับ คือความนิยามเนี่ยของผมเองนะครับ ผมว่านะรถของพวก Mazda เนี่ยความรู้สึกมันจะเหมือนรถแข่งนะฮะเหมือนรถแข่งแบบสปอร์ตอะไรประมาณนี้นะฮะก็เน้นไปทางขับสนุกนะ ถ้าใครเคยลอง ขับรถ Mazda อะไรพวกนี้อย่างพวก Mazda 2 Mazda 3 นะครับก็จะเน้นไปทางขับสนุกนะครับ มาดูภายในของทางด้าน BT50 Pro นะครับ ก็ออกคล้ายๆเนี่ยผมว่านะคล้ายๆรถเก๋งนะครับคล้ายๆรถเก๋งความรู้สึกนั้นเลยนะครับเวลาขับเวลาขี่ก็น่าจะนิ่มมากๆนะครับภายในถือว่ากว้างนะครับ เนี่ยถ้ายิ่งเปิดแคปออกมานะครับตัว Mazda BT50 Pro เนี่ยเปิดแคปออกมาถือว่า ก็กว้างนะฮะกว้างในระดับที่เรียกว่าแบบไม่อึดอัดนะครับไม่อึดอัดเลยนั่งสบายนะครับนั่งสบายขับก็สบายเยื่อนเบาะไปได้หลายมุมนะครับ ภายในถือว่าสวยมากแล้วก็โอเคมากๆนะครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 700,000 เนี่ยถือว่าโอเคสุดๆนะครับ มาดูตัวเครื่องนะตัวเครื่องของ High Racer นะครับ High Racer ก็อยู่ที่ 2.2 นะครับก็เป็นเครื่องที่ไม่ใหญ่นะครับน่าจะพอๆกับรถ Ford นะครับเครื่อง CC พอๆกันนะฮะแรงม้าก็น่าจะให้มาพอๆกันนะแล้วก็ความแรงความอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะยอดเยี่ยมนะครับ ต่อมาก็เป็นแบรนด์ Isuzu นะครับแบรนด์ Isuzu เองตัวยกสูง Highlander นะครับก็มีอยู่ค่อนข้างจะหลายรุ่นมากๆนะครับมีรุ่นซอยเพียบไปเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวเริ่มต้นของเขานะครับเป็นตัว 1.9 นะครับเป็นตัว 1.9 ตัวแคปนี่ก็เริ่มต้นที่ 700,000 ถ้วนๆเลยนะครับแล้วก็มีราคาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวที่ราคาสูงสุดนะฮะเป็นเครื่อง 3.0 นะครับเป็นเครื่อง 3.0 อยู่ที่ 860,000 นะครับ 860,000 ก็ ถือว่าราคาก็ไม่สูงมากนะถือว่าราคาก็ไม่สูงมากแล้วก็ตัวที่เป็นน่าจะท็อปสูงสุดของเขานะครับน่าจะเป็นตัว Stealth เนาะตัว Stealth ก็อยู่ที่ประมาณ 800,000 กว่าเองนะครับ 870,000 นะครับตัวมี2เครื่องอีกต่างหากนะครับทั้งเครื่อง 1.9 ทั้งเครื่อง 3.0 นะครับ ตัว Isuzu เนี่ยพูดถึงว่าเรื่องดีไซน์เรื่องอะไรของเขานะครับผมว่าน่าจะได้การยอมรับจากเพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านเลยล่ะเพราะว่าการออกแบบของ Isuzu เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆนะครับอารมณ์อะไหล่ก็หาง่ายนะครับเรื่องของศูนย์บริการก็ยอดเยี่ยมนะครับ เนี่ยมาดูภายในนะครับภายในก็เปิดแคปออกมาได้นะฮะช่วงนี้รถเปิดแคปได้ทุกรุ่นนะฮะเนี่ยถือว่าสวยนะครับถ้ามองเข้าไปเนี่ยรถ D-Max เนี่ยสวยมากๆนะครับ เครื่องมีอยู่2เครื่องนะครับตอนนี้เครื่องรถ D-Max เนี่ยมีอยู่2เครื่องก็คือเครื่อง 1.9 นะครับแล้วก็เครื่อง 3.0 นะฮะก็คือ D-Max เนี่ยตอนที่จะปรับโฉมมาในโฉมปัจจุบันเนี่ยนะฮะ คือตั้งท่าจะเอา 1.9 เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่าเน้นความประหยัดนะและถ้ายิ่งรถแคปอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆสมาชิกเสียภาษีกันทีนี้เบาหวิวเลยนะครับถ้าเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ แล้วก็มาดูแบรนด์สุดท้ายนะครับเป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับตัวยกสูงเนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 699,000 บาทนะครับราคาก็ไม่ถึง 700,000 นะเนาะราคาเหลืออยู่ประมาณ 1,000 นะครับ แต่ว่าตัวเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับหน้าตาของมันเนี่ยจะออกแนวคล้ายๆฝรั่งนิดนึงนะฮะน่าจะไม่เหมือนใครแล้วตอนนี้นะฮะจะไม่เหมือนเจ้าอื่นในตลาดเลยนะครับแต่ว่าการออกแบบก็ถือว่าเน้นความใหญ่นะครับเน้นดีไซน์ฝรั่งฝรั่งนะครับภายในก็ถือว่าสวยนะฮะมันดูแล้วมัน แข็งแรงนะครับดูแข็งแรงดูบึกบึนนะครับ ดูน่าใช้นะฮะดูน่าใช้มากๆสำหรับเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ เครื่องที่ใส่มานะครับเครื่องที่ใส่มาเนี่ยก็เป็นเครื่องดูราเมกนะครับบอกว่า180แรงม้านะครับก็โอ้โหน่าจะแรงน่าดูนะครับ ยังไงก็เป็นข้อมูลนะครับนำเสนอเบื้องต้นเพราะว่าอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมถามจากศูนย์ขายเลยนะครับว่าไม่แน่ใจว่าแต่ละที่ขายเหมือนกันไหมนะแต่ว่าราคาเอาราคาเริ่มต้นนะครับมาลองนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูว่าตัวไหนมันน่าใช้ตัวไหนเป็นยังไงนะครับยังไงก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผมยังไงขอบคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ